ผมเห็นแล้วอะดิ
อ่ะลองแกล้งๆ
อะไร
มีหนังสือ
ทายที่เราไม่เห็น เรื่อง
ชื่อเรื่องว่า
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กจะไปรู้เหรอผิด
จะไปรู้เหรอ ภาษาพาที
ภาษาบาลี
พิษ
เจ้าชายน้อย
แกเขาเป็นพวกแบบ
ไม่ใช่เจ้าชายน้อยอัดไปแล้วครับ ที่อ่านหนังสือเพราะทำพอดแคสต์ครับผม
เอ้ ย
JobKrisz ครับทุกคนไม่คริสไม่ฝันใช่
หรอแล้วคือแกเล่าให้คนอื่นฟังเหรอว่าแกอ่านเรื่องอะไรอ่ะ
ใช่เป็นพอดแคสต์ที่ทำให้แบบคนฟังแล้วก็หลับไปได้ แต่ถ้าตั้งใจฟังก็ได้สาระ
อ่ะลองเล่าให้ฟัง
ไหนไหนไหนแกลองเล่าให้ฟัง
ก็คือเขาเล่าว่าเป็นเรื่องของ
เล่าเร็วเล่าเร็ว
<laughs> จบ จบ จบ
เล่าเร็วเล่าเร็วเล่าเร็ว
เล่าหน่อย เล่าหน่อยกำลังจะล้อเล่นมุก
อ่ะอ่ะอ่านนี้ให้ฟังก็ได้อ่านให้ฟังหน่อยอ่ะ
กำลังจะล้อเล่นมุก
ใช่ รู้เลยว่าไม่ได้ฟังอยู่แล้วอะก็ไม่รู้จะเล่าทำไม
ตารอแล้วฟัง
ไม่ฟังอยู่
ฝากพอดแคสต์ด้วยนะครับทุกคน
เร็วเนี่ยลองเล่าลองเล่า
มาอ่ะอ่ะ
อันนี้เป็นภาษาอังกฤษครับ
เออโอ้ยแล้วเธอต้องเล่าเป็นภาษาอังกฤษเลยเหรอ
อันนี้สำหรับ Interfans EP
โอ้ยเธอเก่งมากเลยอ่ะไหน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 
2 ก็เลยเตรียมไว้ให้นะฮะ She glad that accidentally she hadn't heard him say เห็นไหม ตากล้องเป็นไรฮะทำไมมือสั่นๆ หลับแล้วฮะ
แล้วก็
เออ
หลับแล้วถ้าสมมติอยากจะไปฟังเธอพูดจนหลับต้องไปฟังที่ช่องไหน
ก็ YouTube ครับ JobKrisz ครับ JobKrisz
เออก็เดี๋ยวเรื่องต่อไปจะเป็นเล่าเรื่อง
ฮะเออไปไปไป
inter fan
อันนี้ EP 2 ให้ Interfans ครับ
Before the coffee get cold
อันนี้ชื่อ ใช่ คือเป็นนวนิยายญี่ปุ่นอันนี้
ยา
ณ ขณะที่กาแฟยังอุ่นอยู่ เป็นแฟนตาซีที่แบบเป็นร้านกาแฟที่สามารถย้อนไปใน กาลเวลาได้เวอร์เวอร์เลย
ว้า
แต่ว่าซึ้งเพราะว่าเราจะได้แบบ
ย
remind กับว่าความสัมพันธ์เรากับคนรอบตัว
อุ๊ย
มันจะมี 3 ความสัมพันธ์มีหลายแบบ
แกหลับแล้ว แกยังนี่หลับแล้ว